สวัสดีครับช่องครูเก่งคำบนโชว์ Official นะครับ
ทำไมเกียร์เขาไม่โอ๊ย
ไม่ ฮะ
พรุ่งนี้ปล่อยเพลง
มิว
เจอกันนะครับ เจอกันนะครับ ไม่มาจับมือเลย
<laughs>
ไม่มาจับมือเลยน้องมา
ฮักแพงลูกฮักแพง
จ้าพ่อ ค่ะ
สมมุติขอถามเนี่ยสมมุติเด้อสมมุตินะครับถ้าอีหลามีผู้เบา
เต้ยลานะครับ
ยากจนติดทุกข์ติดยากอีหลาสิ
เต้ยลาที่
น้ำผู้เบาคนนั้นบ่
โอ้ยพ่อ พูดจนผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ใดสิไปทน
เต้ยลาอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
บ่ได้เลย
มานะปะ
โอ้ย
เราจะได้เดินทาง ไปบ้านแพงประมาณ100 200 200 กิโล
ของไง
ของใหญ่
เอออีหลาว่าไง
โอ้ยมันก็เป็นตาหนาสนอยู่ได้แล้วพ่อ
ฮะ
อีนี่ดิ โอ้ยเนาะมาเอาไปเนาะอ่ะนะครับฝากเพลงพี่น้องกันแล้วกันนะครับผมวันนี้
ค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปนะครับพ่อแม่แม่เรา เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเต้ยลาของทุกๆวันนะครับอาจจะแบบว่าถ้าถ่ายครบเฮ็ดอันโปรโมทเพลงใหม่ไอ้ก็ ขอบคุณบ้านฮักพี่นุกเก่งพี่นุกเกอร์นะครับพี่นุกเก่งพี่นุกเกอร์นะขอบคุณบ้านฮักพี่นุกเกอร์พี่เก่งนะครับขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับขอบคุณมาลัยจากแม่สาว ชิลีนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณแม่กาฬสินธุ์ขอบคุณ คุณแม่พวงขอบคุณ น้องหมวยนะครับผม น้องหมวยน้องทานตะวันนะครับวันนี้พี่นุกเกอร์ไม่สบายก็เลย ไม่ได้ขึ้นนะครับ พี่นุก ลงนาทีกว่าก็ได้เดี๋ยวหนูจะปิดคลิปแล้วให้พี่นุกวันนี้พี่นุก เก็บของ
เดี๋ยวไป
อ่ะจับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะฝากคลิป ฝากให้แม่รับชมคลิปช่องครูเก่งลำโชว์ Official ได้นะครับช่วงนี้อาจจะเป็นให้น้องใส่ไลฟ์สดไปก่อนนะครับเพราะว่าช่องน้อง โดนแบนนะครับโดนแบน ให้ น่าจะได้ปลดล็อกได้ใส่งานประมาณ 4-5 วันประมาณนี้ครับไม่เกินนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูเก่งลำโชว์ Official ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเต้ยลาอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ไปเจอกันอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ที่ท่าเอ้ยไม่ใช่ อยู่ที่พระยืนอยู่ที่อำเภอพระยืนนะครับฝากพ่อแม่ติดตามด้วยนะครับไปให้กำลังใจกันเลยนะครับสวัสดีครับผม